ก่อนที่จะ เข้าเพลงเร็วๆนะคะขอประกาศข่าวชาวบ้านสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฟังนิดนึงนะจ๊ะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะหนูขออนุญาตนะคะพูดถึงเรื่องการโหวต ไทยรัฐทีวีนะคะสักนิดเดียว เพื่อทำความเข้าใจนะคะกับแฟนเพลงต้นข้าวสุปรียาทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ หนูไม่ทราบหรอกค่ะว่าคะแนนการโหวตเนี่ย จะมากน้อยขนาดไหนนะคะและหนูก็ไม่ได้ทราบนะคะว่าสาขาอื่นๆเนี่ย มีคะแนนเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าหนูเนี่ยโฟกัสแต่วันนี้จะร้องเพลงอะไรนะคะพรุ่งนี้ไปไหนกันบ้านเสร็จหรือยังนะคะ ไม่ค่อยได้ดูเลยจริงๆค่ะโทรศัพท์ แต่หนูจะดูคอมเมนต์พ่อแม่นะคะดูข่าวสารว่าพ่อแม่เนี่ยมีความสุขไหมวันนี้ร้องเพลงนี้แล้วเป็นยังไงกระแสตอบรับเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะชอบดูแบบนี้มากกว่านะคะแต่การโหวตเนี่ย หนูก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการ แข่งขัน การแพ้การชนะนะคะ มันไม่ใช่จุดประสงค์ของหนูนะคะแล้วก็ย่าแล้วก็คุณครูนะคะ เพราะว่าครูเคยบอกเสมอย่าก็บอกเสมอนะคะว่า เรา ยิ่งอยากชนะ เราก็ยิ่งแพ้ นะคะถ้ายิ่งอยากชนะมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งแพ้มากเท่านั้น ตอนนี้นะคะคะแนนของเราเป็นคะแนนบริสุทธิ์เป็นคะแนนจากแฟนเพลงจริงๆทั่วประเทศนะคะ หนูอยากให้พ่อแม่แม่เนี่ยขอบคุณค่ะช่วยกันโหวตนะคะฟรีขอบคุณค่ะ ได้ทุกวันนะคะวันละครั้ง คะแนนที่ได้อยู่ทุกวันนี้นะคะหนูก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ถึงการปิดโหวตนะคะคะแนนอยู่แค่ไหนแค่นั้นเลยค่ะมันก็ไม่ต้องซีเรียสเลยไม่หนูเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะหรือถ้าพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย ที่มีกำลังนะคะอยากจะช่วยออกกำลัง ในการโหวตนะคะหนูก็ยินดี แต่หนูอยากให้เอาแค่พอดีนะคะไม่ไม่ ไม่ใช่ว่ารางวัลไม่มีคุณค่านะคะมีคุณค่าแล้วก็น่าภูมิใจมากๆเลยถ้าจะได้มันมา แต่ว่าถ้า มันไปสู้รบปรบมือกับใครนะคะแล้วมันลำบากเราก็อยู่ในที่ของเรานะคะไม่จำเป็นเลย จริงๆสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะสำหรับตัวหนู คือความรักความเมตตาจากพ่อแม่ทุกท่านนะคะทั่วประเทศต่างหากนะคะที่มันเป็นสิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดนะคะ ฉะนั้น นอกจากโหวตให้หนูแล้วนะคะก็สามารถไปโหวตให้พี่ไลอันนะคะโหวตให้แม่นกน้อยโหวตให้พี่นุ๊กพี่ปลายนะคะโหวตให้พี่ลำไยโหวตให้พี่ยูกิ ทุกคนเลยนะคะโหวตได้หมดทุกคนเลยพี่ๆศิลปินท่านอื่นยินดีมากๆไม่จำเป็นว่าเป็นแฟนต้นข้าวจะต้องโหวตให้ต้นข้าวคนเดียวนะคะจริงๆโหวตได้พี่ๆทุกๆศิลปินเลยนะคะแต่หนูเข้าใจพ่อแม่ที่รักหนูนะคะที่อยากให้หนูชนะ หนูก็เลยอยากบอกว่าถ้าใครพยายามให้หนูไปรบกับใครนะคะให้เข้าใจเลยว่า ไม่ใช่ความประสงค์ของหนูนะคะไม่ใช่ความประสงค์ของทีมงานเรานะคะ แต่ถ้าพ่อแม่แฟนเพลงรักที่ตัวหนูนะคะ อยากมอบกำลังใจอยากมอบความรักความภาคภูมิใจให้หนูนะคะในการโหวตเนี่ย ก็ช่วยกันโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ด้วยคะแนนบริสุทธิ์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เช่นเคยเลยนะคะรักหนูรักที่ตัวหนูนะจ๊ะ ห้ามเด็ดขาดนะคะห้ามอีกแล้วจริงๆไม่อยากพูดคำว่าห้ามเลยนะคะเพราะว่าตัวหนูเองอ่ะมันเหมือนกัน หนูเป็นเด็กอะค่ะ ซึ่งคือเอาจริงๆตอนแรกอะสำหรับความคิดของหนูอะมันมีแค่การร้องเพลงการมอบความสุขหน้าเวทีนะคะเท่านั้นเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นหนูไม่อยากเอาตัวเองไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยนะคะหนูก็เลยไม่อยากพูดถึงเรื่องการห้ามเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครนะคะแล้วก็ไม่อยากพูดถึงกระแสอะไรเลย เพราะว่าหนูอยากร้องเพลงอย่างเดียว เพราะกระแสพวกนี้มันไม่ได้ทำอะไรหนูเลยนะคะหนูแค่รู้สึกว่า มีกระแสอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าแม่ยังรักหนูเหมือนเดิมหนูยังมีงานอยู่ทุกวันมีคนมาดูหนูในคอนเสิร์ตแค่นี้เลยค่ะที่หนู ต้องการแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะขอบพระคุณค่ะ